สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ทั้งลุงป้าน้าอา ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ วันนี้มาพบกับหนุ่มต้น อีสานยามเย็นๆนะครับ วันนี้พามาชม ท้องนาครับ ท้องนาข้าวมาดูสภาพข้าวต้นข้าวครับ ครับ หลังจากฝนตกหนัก หลังจากฝนตกมาทั้งวันทั้งคืนติดต่อหลายวันครับ ดูครับสภาพนา สภาพนาสภาพต้นข้าวครับ ไม่เป็นท่าเลยครับ ครับ ดูครับ ดินทรายถมหมดเลยครับ ครับ พารู้เลาะดูครับ ว่าที่นานี้มันจะอยู่ต่ำครับ อยู่ต่ำกว่าอีกเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งจะอยู่ข้างบนนู่นนะครับ เขาจะน้ำมันจะไหลพอฝนตกมามันจะไหลมาจากข้างบนลงมาสู่ลุ่มนี่ครับ ไหลมาสู่นี่เลยครับนี่ครับ เส้นทางนี่ครับ แล้วก็ไปนู่นเลยครับ ลงนู่นเลยครับ มาดูครับ สภาพ อย่างนี้แหละครับ ชีวิตเกษตรกร ปลูกนาปลูกข้าวนี้ต้องทำใจครับฤดูฝนเนี้ยต้องเจอไม่เจอแล้งก็เจอน้ำท่วมที่สองอย่างนี่แหละครับ ไม่พ้นไปไหนหรอกครับ ดูครับนะครับ ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับนะครับ ปล่อยๆมาอีกแล้วครับ ฝนครับ ตกอีกแล้วครับ ฝน ไม่มีท่าว่าจะหยุดวันไหนเลยครับ ตกอีกแล้ว ฝนเอ้ยฝน อันนี้ไม่ใช่ฝน ฝน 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 ตกอีกแล้ว พี่น้อง ฝนตกอีกแล้วครับ ตกอีกแล้ว เอาอีกแล้วฝนครับ มาอีกแล้วครับ พี่น้อง ดูครับ ครับ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้หนุ่มต้นอีสานให้ครบ 1,000 เร็วๆ นะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปมาให้ FC ทุกท่านได้รับชมอีกทีครับ ไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดในการพูดการจาการถ่ายทำ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำครับ สวัสดีครับ